สวัสดีครับอาจารย์ทุกท่านนะครับ ผู้ที่มีจิตใจชื่นชอบในเกมกีฬาการต่อนกเขานะครับ มื้อนี้อีสานลานดินก็ได้ออกมานะครับมาส่งนกให้คุณพ่อ ทางชลบุรีนะครับเพิ่นมา งานบุญอยู่วัดบ้าน ฝายป่าบัวนะครับ กุดลังก็เลยพากันมาลัดกันอยู่นี่ครับผมลัดกันอยู่เลยกุดลังเขามาประมาณจัก10 กิโลนี่แหละครับ อาจารย์ คุณพ่อเพิ่นสิกลับบ้านพอดีนะครับ ก็เลยเอามาให้เพิ่นเป็นนก พร้อมฝึกนะครับตัวสุดท้าย แล้วก็ นี่ก็ คุณพ่อเรา คือปู่ผมแหละครับหน้าตาเรา <laughs> คือแต่ปู่ดู ผมก็เลยคิดฮอดปู่ดูนะครับ คุณพ่อเราประมาณ74นะครับคุณพ่อเราประมาณ74 75แล้วก็อยากเล่นอยากฟัง ก็เลย ถามว่าอยู่เฮียนมีนกจักโตก็เลยเล่าว่าก็มีนกฟังเสียงของบ่ทันมีนกต่อซั่น ผมก็เลยเอานกต่อพะเนียดนะครับตัวนึงให้เราไป เล่น ล่อฝึกนกดินนะครับเพื่อเราอยากฟังเสียง ให้ซื่อๆนะครับนกพะเนียดต้นให้คุณพ่อเราฟรี คิดฮอดปู่นะครับ <laughs> ธรรมดาแล้วนะครับ พอดีผม แลนมานะครับกำลังสิกลับ อวยรถเขาข้างสาบ้านนี่หยังผมก็บ่รู้จักบ้านเพิ่นคือกัน อวยรถเขานะครับมันเป็นที่กลับรถ อวยรถเขามาเพิ่นเห็น ใบไม้แซมพะเนียดนะครับเต็มเดินสายอยู่ห้วย ว่ามันนกหลายบ่ว่าผมก็เลยลงมาเบิ่ง ลงมาบัดนี้ก็ มากับพริกหวานครับจกพริกหวานออกนะครับมาส่งนกนำกัน ก็ได้มาใส่หลักแรกนะครับผมมันเป็นขางป่านะครับ คุณพ่ออาจารย์ทุกท่านนะครับมันเป็นขางป่าอยู่สาเลยครับเป็นป่าดงหกอีดี ผมก็เลยมาใส่ผมอยู่ทางหลังกล้องแหละครับอยู่ใกล้ๆประมาณจัก10 เมตรนี่แหละครับผมก็เลยตั้งกล้องอยู่หั่น ตั้งกล้องแล้วก็มันย้อนแสงจังน้อยนะครับจากมืด บ่ดนครับลงมาก็มาหุ่มกันอยู่ต้นนี้เนี่ยต้นดูใหญ่เทิงหัวเนี่ยต้นนี้เนี่ยนะครับ สุดท้ายก็ ปรับกล้องไว้แล้วสำหรับ ลงหาพริกหวานนะครับ ผลปรากฏว่าได้ตัวหนึ่งนะครับ บัดนี้ก็เลยหาหมองตั้งกล้องดีๆครับผมก็เลยข้ามห้วยไป <laughs> พาน้ำข้ามห้วยไปฟังพุ่นนะครับ ก็ ผลปรากฏว่ามันเห็นตัวหนึ่งถือแล้วนะครับมันก็บ่ลง ก็เลยว่าสิได้เก็บนะครับสำหรับนกต่อนะครับนกต่อผมบ่มีนะครับเจ็ดยับผมก็ส่งไปแล้ว ก่อนค่ำผมก็ให้อาจารย์อ๋อไปแล้วนะครับเจ็ดยับนี่ไปอยู่น้ำอาจารย์โคบานนะครับโคบานห้วยแถลงนะครับ เจ้าของบักวันใหม่นะครับ เราก็ บักซุปเปอร์นะครับ อาจารย์ซี่อุยกุดลังนี่แหละครับใกล้ๆนี่แหละ เอามานะครับอาจารย์ซี่อุย ซุปเปอร์ก็แล้วก็เอาไปแล้วนะครับ นกต่อก็เหลือแต่ดุจเทพนะครับนกฝึกแล้วไม่เหลือแต่ดุจเทพแต่ว่ามันราคาที่ค่อนข้างสูงนะครับมันเป็นนกสายแลน แล้วก็ผมซื้อเพิ่นมานะครับ ซื้อเป็นลูกบักคันเทพกับแม่อาชวันนะครับอาชวันที่ผมซื้อเพิ่นมาผมเลยซื้อมาพร้อมแม่เห็นมันเล่นดีนะครับเสียวมาเสื่องอีกรอบสอง ก็เลยว่าสิเล่นเป็นตัวอย่างนะครับลูกอาชุวัน แล้วบัดนี้ นกน้อยนะครับกับลูกพริกหวาน2ชุดสุดท้ายส่งไปวางวันที่25นะครับ2ชุดนะครับให้อาจารย์ผ้า ที่ผมบอกแล้วครับไปชัยภูมิทั้ง2กล่อง บัดนี้ก็ สิคอยทยอยส่งนะครับบอกมากก็คอยทยอยส่งช่วงนี้ลูกนกจะห่างนะครับเพราะว่าช่วงว่าหันอากาศหนาวไข่เน่านะครับ อากาศหนาวแล้วไข่มันเน่า แล้วครับผมก็บ่ค่อยอยากเฮ็ดปานใดดอกอากาศเย็นๆชื้นๆหนาวๆนะครับลูกนกออกมาส่วนหลายจะเป็นตัวแม่นะครับผมจะบ่ค่อยเฮ็ด นะครับคลิปนี้เดี๋ยว ผมก็สิไปต่อนะครับหาควายเล่นไปสวัสดิฮอดบ้านก็ประมาณเกือบ100โลนะครับก็สิมีหม่องใส่จัก 2-3 หม่องมั้ง คลิปนี้ลากันไปส่ำนี้ครับผมเดี๋ยวจังรอเบิ่งครับว่าผมลงใส่แน่ครับผมขอบคุณหลายๆครับอาจารย์ทุกท่านนะครับสวัสดีปีใหม่พร้อมนะครับครับผมสวัสดีครับ นกบ้านอยู่นี่ครับ ต้นพางครับต้นพาง กาว่ากกดูนี่ครับลงแท้เต็ม 100% แต่ไปลงพุ่นครับ หมองเสาหมองไอ้ขากล่องอยู่ โอ้ยมันเป็นคือไปลงพูนพะนะ บาดมาเก็บนกครับ <laughs> หินเจียใส่สำหรับไอ้ ผมใส่สำหรับถางหญ้านะครับมันว่างไว้นี่ นกเจ้าของอยู่นี่เนาะ มันนี่เป็นสแตนเลสสำนี้ใบอ่ะ โอ้ยหามึงเลย <laughs>